สวัสดีค่ะทุกคน คลิป Speed Build วันนี้นะคะ เรามาสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารกันอีกแล้ว ซึ่งนั่นก็คือโรงเรียนมัธยมปลาย โรงเรียน High School โรงเรียน Copperdale High School นั่นเอง อยากเปิด Echo มากเลย คือตอนแรกเนี่ยเราเคยสร้างโรงเรียนนี้ไปแล้ว ตอนที่เราอ่ะไปรีวิวภาค High School Years กับชีมีใช่ไหม High School อันนั้นน่ะมันเป็นธีมของโรงเรียนมัธยมเป็ดน้อย มันก็จะเป็นธีมอะไรที่ชัดเจนเลยก็คือทั้งโครงสร้างสีนะคะ หรือว่าธีมของโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเจ้าเป็ด rubber duck อะเป็ดน้อยที่เล่นในอ่างอาบน้ำมันก็จะเป็นแบบอะไรที่เอกลักษณ์มากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งการที่จะนำโรงเรียนนั้นอะมาเล่นใน challenge อื่นอะเราแอบตะขิดตะขวงใจของเราเองนิดนึงว่าแบบอุ๊ยมันไม่ได้แบบมันไม่ใช่ธีมเดียวกันเลยอะคุณผู้ชมเราก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็สร้างให้มันเป็นกลางมากที่สุด เผื่อว่ามี challenge ไหนที่จะต้องมาเล่นใน high school ก็จะได้เอาโรงเรียนเนี้ยโหลดแล้วก็ลงไปเล่นเลยโดยที่แบบไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเยอะอีกแล้วนะคะ รูปแบบการสร้างก็คือง่ายมากๆเลยนะคะทำทุกอย่างให้มันสมมาตรกัน เพราะว่าภาค High School Years เนี่ยมันมากับเอ่อสไตล์ที่มันเป็น Art Deco เนอะมันก็จะเป็นแบบ Art Nouveau เป็นอะไรที่สมมาตรกันซ้ายขวามีเอ่อลายทุกอย่างเนี่ยมันจะสมมาตรกันหมดเลย แต่ว่าตอนที่เราสร้างเราก็ไม่ได้คิดถึงอะไรที่มัน Art Deco มากหรอก เพราะว่าอยากทำให้มันเสร็จๆ เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี้ยที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะนำไปใช้ใน Not So Berry Legacy Challenge นะคะ เพราะว่า Generation ที่สองเนี่ยเราก็ได้มีการแบบเล่นกับคุณผู้ชมโดยที่ให้คุณผู้ชมส่งซิมเข้ามาเล่นเป็นเพื่อนเราใน Challenge นั้นๆไปเลยด้วย มันสนุกมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วการที่เราเดินแล้วไปบะกับซิมคุณผู้ชมในโรงเรียนจริงๆ มันแอบรู้สึกแบบรู้สึกดีอะตั้งแต่แบบหน้าตาของซิมดีแล้ว แล้วมันเป็นซิมของคุณผู้ชมที่แบบที่ดูเราอะแล้วเขาจะได้แบบมาสนุกกับเนื้อเรื่องของเราอะเราแบบ happy อิ่มเอมอบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะที่ติดตามคอยกดไลค์กด subscribe บางท่านนำคลิปเราไปแชร์ในกลุ่มในโพสต์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็คือขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการสำหรับการต้อนรับที่แบบ welcome มากเพราะว่าเราก็เป็นหน้าใหม่ในยูทูบเบอร์เหมือนกันนะเนาะก็ตอนนี้นะคะกำลังสร้าง shell ของโรงเรียนเราก็มีแบบนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหารูปไม่เจอแล้วว่าแบบไปเจอมาจากใน Pinterest ก็เอาแบบทรงโรงเรียนหรือว่าสีด้านนอกอาคารตรงที่มันเล่นสีหลายๆสีอะค่ะสีมันก็ไม่เหมือนมากหรอกแต่ว่าได้ไอเดียจากภาพภาพนั้นมานะคะ ก็คือคุณผู้ชมสามารถไปพิมพ์ใน Pinterest ได้เลยว่า school building แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบพึบพับเยอะแยะมากเลย เราก็ได้เลือกเอ่อ building อันนี้มาเนอะเพราะว่าเราคิดว่าเออก็คงไม่ได้ทำอะไรให้มันวิลิศมาหรานะคะทำแบบให้มันสมมาตรกันทั้งซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จัดฟลอร์นะคะ การจัดฟลอร์ของโรงเรียนเนี่ยที่เราจัดขึ้นมาก็คือทุกอย่างที่จะต้องใช้ใน gameplay ของ High School Years เพราะว่าเราได้ทำการรีวิวมาแล้วใช่ไหมเราจะรู้ได้ว่าซิมของเราจะต้องการใช้อะไรบ้าง อย่างเช่นซิมของเราอาจจะต้องใช้ห้องสมุดบ้าง หรือว่าอาจจะต้องใช้จิมบ้าง Principal ก็จะต้องมีห้องของเขา ห้องเรียนควรจะอยู่ใกล้ห้องน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ไปทำการเล่นมาแล้ว เราก็รู้แล้วว่าตรงไหนมันควรจะแบบเป็นยังไง เราก็เลยสร้างให้มันถูกใจของเราอะค่ะกับ gameplay ที่เราจะเล่นเนอะเพราะว่าเราเป็นคน control ซิมตัวนั้นๆใช่ไหมคะ เราคิดว่าเออแบบเนี้ยมันจะถูกใจเรามากที่สุดก็คือโรงเรียนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมจะเป็นโรงเรียนขนาดแบบพอเหมาะพอดีที่ซิมจะเดินได้แบบไม่ได้กว้างใหญ่เกินไปทำให้การเดินไปเรียนหรือว่าการเดินเข้าชั้นเข้าคลาสไปไป cafeteria ต่างๆ มันห่างไกลกันเกินไปอะค่ะมันสะดวกกับ gameplay ของเรามากๆเลย แล้วที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโรงเรียน high school แห่งนี้เราก็จะยังคงสร้างโดยใช้จากภาค base game แล้วก็ high school เท่านั้น เพราะว่าแอบในใจแอบคิดว่าเออถ้าคนที่เขามีแค่สองภาคนี้เขาก็คงแบบเขาจะได้โหลดไปเล่นด้วยกัน แล้วก็ได้เล่นอะไรที่แบบเอ้ยมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะไม่ได้แบบโหลดไปแล้วมีอะไรหายไปบ้าง ไม่ใช่ว่าใจไม่อยากจะใส่เต็มนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะได้ใช้ทุกภาคที่เรามีค่ะในการสร้างโรงเรียนแห่งเนี้ย เราคิดว่าเราหยุดไม่ได้แน่นอนอ่ะกับการที่จะต้องแบบทำอะไรให้มันแบบ modern ขึ้นมาหรือว่าทำอะไรให้มันแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลากยาวอะคุณผู้ชมแบบไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีเพราะว่าคุณจิมมี่ชอบเป็นอะไรที่แบบต่อตัวเองก็ยอมทันใด <laughs> คือเห็นอะไรที่มันต่อกันได้อะไรเงี้ยคุณจิมมี่ก็จะแบบพยายามทำภาพในจินตนาการของเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งการที่มีแค่ base game กับภาคนั้นๆอีกหนึ่งภาคอ่ะมันก็กำหนดเป็นตัวกำหนดชี้วัดของเราเองเหมือนกันว่าทำแค่นี้ก็พอไม่ต้องทำอะไรมากมายจะได้ไปเล่นใน gameplay คุณผู้ชมอยากดู gameplay กันมากแล้วหลายท่านเร่ง speed คุณชิมีมากว่า Not So Berry เมื่อไหร่จะออกคะก็คือบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้แอบกลัวนิดนึงเพราะว่า The Sims เนี่ยเขาก็เริ่มมีข่าวลือมาหนาหูแล้วว่า Sim ห้าจะออกมาซึ่งถ้า Sim ห้าออกมาก็ต้องบอกกันแบบ sincerely เลยนะคะบอกกันอย่างจริงใจตรงนี้เลยนะว่าเราเป็นหนึ่งคนที่อยากเล่น Sim ห้ามานานมากแล้วอะถ้ามันออกเราก็คงไปเล่นน่ะใจเราอะก็แอบเสียดายนะถ้าเราจะทำ challenge ในที่เราสร้างขึ้นมามันไม่เสร็จอะแต่ว่าก็ต้องดูอะว่า Sim ห้าพอเราไปเล่นไปรีวิวไปจมอยู่กับมันถ้าคอนเทนต์มันหมดหรือว่ามัน bug หนักหรือว่ามัน glitch หรืออะไรพวกเนี้ยก็อาจจะกลับมาคือเราก็คิดว่าเราคง backup save file ทุกอย่างไว้เพราะว่าเราไม่อยากจะเสียอะไรไปเลยแล้ว ในการเล่น challenge แต่ละอันมันก็เขาเรียกว่าอะไรคะคุณผู้ชมก็มีส่วนร่วมกับเรามากพอสมควรเราก็เลยไม่อยากจะทิ้งมันโดยเฉพาะ Not So Berry บอกตรงๆเลยว่าชอบมากอยากเล่นให้จบมากๆเลยอะค่ะอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ยังไงก็เดินทางไปพร้อมกับคุณหมีหมี <laughs> ไปพร้อมกับช่อง MHEEMEE เราเดินทางไปด้วยกันนะคุณผู้ชมมีอะไรเราจะคุยกันตรงๆแบบนี้เลยนะคะก็จะบอกกับคุณผู้ชมตรงๆเลยนะว่าเรากำลังจะทำอะไรบ้างจะมีทิศทางไปยังไงบ้างคอนเทนต์ของเราจะเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่กด subscribe ให้ช่องเราแล้วอ่ะก็จะรู้ได้ว่า community tab ของช่องเราอ่ะคือแบบมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าเราจะซาวเสียงจากคุณผู้ชมตรงนั้นเลยแล้วก็มีกิจกรรมประกาศอะไรก็จะประกาศตรงนั้นต้องการผลโหวตอะไรคุณผู้ชมก็หูคุณผู้ชมน่ารักมากอ่ะให้ความร่วมมือกับผลโหวตแต่ละอย่างเป็นอย่างดีแล้วคุณผู้ชมที่แบบบางทีคุณชิมิขอไอเดียอะไรไปว่าแบบเอ้ยมี challenge อะไรน่าสนใจไหมถ้าเราจะแบบ scope แค่ใช้แค่ base game อะไรเงี้ยคุณผู้ชมหลายๆท่านก็ให้เสนอความคิดเห็นบางท่านก็แบบไปสร้าง challenge มาให้คุณ MHEEMEE เองเลยซึ่งแบบมันทำให้เราแบบตื้นตันใจมากคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยที่แบบอยู่ด้วยกันดีมาเล่นด้วยกันดีมาสนุกด้วยกันเราสนุกจริงๆนะตอนแรกเล่นคนเดียวก็ว่าสนุกแล้วพอมีคุณผู้ชมมาดูมาให้ผลตอบรับให้คอมเมนต์อะไรที่มันอบอุ่นหัวใจอย่างเงี้ยมันทำให้แบบมันยิ่งสนุกขึ้นไปอีกเท่าตัวเลยค่ะก็อยากจะขอบคุณผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะคลิปคลิปนี้ด้วยนะคะห้ามเบื่อคำขอบคุณจากคุณชีมิเด็ดขาดเลยนะเพราะว่ายังไงมันมีให้คุณผู้ชมแบบเสมอเสมออยู่แล้วพยายามจะไม่พูดบ่อยพยายามจะแบบเออพูดเป็นครั้งเป็นคราวไป <laughs> ก็แอบบ่อยอยู่ใช่ไหมคะโอเคกลับเข้ามาใน Speed Build กันบ้างพูดอะไรก็ไม่รู้สเปะสปาออกไปครึ่งคลิปอีกแล้วคุณจิมิเอ่อ Speed Build ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องอาหารของโรงเรียนนะคะซึ่งซิมเนี่ยที่มาเรียนอ่ะมันก็จะอยู่ห้องละประมาณแปดตัวทั้งหมดที่ซิมมาในใน gameplay ก็จะมีประมาณสิบหกตัวที่เป็นวัย teen นะคะแล้วก็มีครูอีกสามคนมี janitor มีเอ่อ janitor อีกหนึ่งท่านด้วยกันเนอะมันก็จะประมาณนี้เราก็เลยไม่ได้ใส่เก้าอี้หรือว่าทำห้องต่างๆให้มันใหญ่โตมากมายนะคะเราก็ทำแค่พอดีกับ gameplay นะคะแล้วก็ซิมของคุณผู้ชมที่ส่งมาเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรเลยอะแต่ว่าตอนที่ เอาคุณชีมีไปรีวิวภาค High School Years เราก็เห็นได้ว่าเออเด็กนักเรียนบางทีมันก็สับเปลี่ยนหน้ามาบ้างนะหน้าเก่าอยู่ดีๆบางทีก็หายไปหน้าใหม่ก็เข้ามาเราก็แอบหวังมากเลยว่า gameplay เนี้ยจะเจอกับซิมของคุณผู้ชมที่ส่งมาทุกทุกท่านเลยแล้วก็จะพยายามให้สุพรีมได้ไปทักทายกับซิมคุณผู้ชมทุกท่านอยากจะให้เขาได้แบบตกหลุมรักกันเองแล้วเราก็จะไปสานต่อความสัมพันธ์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้เป็นแบบนั้นมากๆเลยซึ่ง gameplay ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากติดตาม Not Strawberry Legacy Challenge ด้วยนะคะตอนนี้เราก็มาทำห้องของคุณครูใหญ่เนาะก็จริงๆในใจเนี่ยอยากขยายป้ายข้างหลังมากเลยที่มันมาแบบเกาะตัวกันอยู่กับจุ่มนั้นนะอยากให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะดูดีมากเลยเพราะว่าพื้นที่ของโรงเรียนมันก็แอบใหญ่พอสมควรกลายเป็นว่าป้าย graduation แบบป้ายประกาศนียบัตรต่างๆอ่ะด้านใหญ่กว่าอันนั้นแล้วก็อะไรอะคะตู้อะตู้ที่คุณผู้ชมเห็นอะเราใช้สีเดียวกันนะแต่เนื่องด้วยจากไฟหรือว่ามุมหรืออะไรก็ตามอะทำให้แบบสีมันออกมาไม่เหมือนกันซึ่งเราแบบแอบ เซ็ง <laughs> เซ็งมากเลยอะองศาของไฟหรือเปล่า ที่ทำให้ตู้มันคนละสีกันนะคะตอนนี้ก็กำลังตกแต่งห้องของผอ.เนาะเราก็ได้ทำการเอาซิมของเราใน Not Strawberry เนี่ยมาเล่นแล้วนะคะแล้วซิมของเราเป็นฝาไม่ใช่เป็นฝาแฝดเป็นพี่น้องกันใช่ไหมก็จะเอามาสองตัวเลยใช่ไหมคะปรากฏว่าพี่น้องกันอยู่คนละห้องกัน อแต่ว่าเราก็จะเรียกหลักๆเป็นคุณสุพรีมอะเนาะเพราะว่าคุณโรเบอรี่นี่ storyline เขาชัดมากแล้วว่าเขามีคู่แล้วอะคือพอเขาเป็นวัย young adult คุณมีมีก็คงหางานหาการผลิตลูกแต่งงานให้เขาแล้วก็เริ่มที่พอคุณสุพรีมเขาเป็นวัย young adult ต่อไปก็คงย้ายออกไปเลยนะคะ อันนี้คือที่ plan ไว้คร่าวๆนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะปล่อยตอนไหน ก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าคอนเทนต์ช่องเราเยอะมากๆ เยอะมากจริงๆ ทั้ง speed build ทั้งไลฟ์เล่น gameplay คอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ challenge not so berry เดี๋ยวคุณชิมิจะต้องไปตะบี้ตะบันเล่นแน่นอนเพราะว่าอยากเล่นมากๆแล้ว ต่อให้มันจะ bug จะ glitch ฉันก็จะ bug จะ glitch ไปกับมันด้วยนี่แหละ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ทางด้านชั้นสองของอาคารเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีห้องไว้ให้เด็กๆเนี่ยฝึก debate skill นะคะ เราคิดว่าเออตอนเรามองย้อนกลับไปตอนเราเรียนที่มปลายที่โรงเรียนมันก็มีการฝึก skill นี้จริงๆนะคุณผู้ชมคุณชิมิก็เลยคิดว่าเออการทำห้องที่ฝึกดีเบตหรือว่ามันจะกึ่งกึ่งห้องประชุมไปด้วยมันก็ดูแบบไม่ได้แปลกอะไรนะคะ แล้วที่สำคัญคือ generation ที่สองของ Not So Berry Challenge เนี่ยเขาก็จะต้องใช้ skill นี้ด้วยก็เลยคิดว่าเออเผื่อมันมีเวลาว่างมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ขึ้นมาใช้ห้องนั้นนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องดนตรีไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ไว้ทำไมแต่ว่าห้องมันพื้นที่เหลือเยอะเราคิดว่าอยากให้มันมี skill อยากให้มันมี activity ต่างๆ เพราะว่าชั้นสองมันก็พื้นที่ใหญ่อะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยคิดว่าเออใส่ห้องดนตรีเข้าไปก็แอบจะ make sense อยู่นะ แล้วก็ตอนที่สร้างชั้นสองนะคะ ก็ได้เป็นการไลฟ์สร้างด้วย จริงๆมันเป็นไลฟ์สืบเนื่องจากไลฟ์รีวิว Dream Home Decorator แต่คุณผู้ชมอะคือคุณชิมิบอกคุณผู้ชมว่าจะขอไปทำเงียบๆคนเดียวแต่คุณผู้ชมก็นะ ก็แบบอยากดูอยากดูคุณชิมิปิดไลฟ์นี้แล้วไลฟ์อีกก็ได้เลยค่ะ ก็เลยโอเคบ้าจี้ก็เลยไลฟ์ต่อให้คุณผู้ชมได้ดูได้คุยกันด้วยนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่เราสร้าง building นี้ขึ้นมา มันจะมีเสียงจุ่มปุ๊กจุ่มปุ๊ก แต่ทีนี้พอไปไลฟ์แล้วอะเราไม่สามารถตั้งค่าให้มันเหลือแต่จุ่มปุ๊กได้ ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะ แต่คิดว่าคุณชิมิทำไม่เป็นมากกว่า <laughs> นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นที่มาของการที่ปิดเสียงจุ่มปุ๊กไปห้องทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบห้อง painting อะค่ะให้ซิมของคุณผู้ชมเผื่ออาจจะมาวาดรูปเล่น แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องสุดท้ายของโรงเรียนนี้แล้วนะคะ ก็เป็นห้องซ้อมเชียร์เพราะเราคิดว่าคงมีซิมได้มาเชียร์แหละ ถ้าเราได้เล่นอะเราก็อยากจะเล่นชมรมอะไรที่มันแตกต่างจากตอนที่คุณชิมิไปเป็นอยู่ชมรมเลยนะ chess team ใช่ไหมอันนี้ก็เลยเออให้คุณสุพรีมเขาอยู่ชมรมเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างงี้สวยๆใช่ไหมมีหลายรัก มีรักหลายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องสวยด้วยก็เออเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ make sense อยู่ก็มีทีวงทีวีอะไรไว้ให้ซิมเขาซ้อมเต้นนะคะ ก็มโนจิตนานาตังไปมโนจิตพุ่งบ้านอะไรอุ้ยว่ากันไปนะคะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียด terrain paint ด้านนอกโรงเรียนแล้วนะคะ ด้านนอกโรงเรียนไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายเลยเพราะคิดว่าเอาให้มันไปอยู่ในตัวโรงเรียนที่เดียวเลย เล่นง่ายกว่ามากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ได้นะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ